ใครไม่รู้นะจะไม่เชื่อว่านะครับคนคิดคนเขียนคนวาดคือใครรู้ไหมฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคือ เมียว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 ดูใส่เสื้อครับวันนี้นะกัมปะเละโลโบคอน นี่คือหุ่นแบบว่าคลาสสิกเป็นซีรีส์นะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะโอ้โหมีความยาวหนึ่งร้อยสิบแปดตอนถ้าเป็นซีรีส์สมัยนี้หนึ่งร้อยสิบแปดตอนนี้ยาวขนาดไหนนะครับไอตัวหุ่นนี้นะฮะมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะก็คือ Good Luck Robocon นะครับก็คือหุ่นของความโชคดีนะเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูของเล่น สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเป็นของที่สมควรที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะฮะ Batcat Museum โดย Batcat Toy Hunter นะเมียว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 ให้เพื่อนๆได้เห็น character ของเจ้าหุ่นนี่โรบอคอนกับของเพื่อนนะซึ่งเด็ดมากเลยว่าหุ่นทุกตัวมีหน้าที่แล้วเรามาดูว่าแต่ละตัวมีหน้าที่ยังไงนะครับแต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่าไปดูกันว่าทำความดีเก็บแต้มยังไงที่ตู้ของเล่นของเขาเลยครับโรบอคอนไป ไปดูของเล่นกัน อ้าวเรามาที่ตู้ของเล่นโรโบคอนนะครับหุ่นนี้นะต้นกำเนิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับถึงตอนนี้ติ๊กตอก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  สี่สิบแปดปีแล้วโอ้ ใครไม่รู้นะจะไม่เชื่อว่านะครับคนคิดคนเขียนคนวาดคือใครรู้ไหมฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคืออาจารย์โซทาโร่อิชิโนโมริคนที่วาดคาเมนไรเดอร์หรือว่าไอ้มดแดงนี่เองโอ้โหนี่เป็นคนวาดคนเดียวกันกับคาเมนไรเดอร์นะโอ้โหนี่เป็นหุ่นแบบเนี่ยคล้ายๆรถโฟล์คสวาเกนไหมเขาบอกว่ามีเครื่องอยู่ด้านหน้านะเอ้ยพลังงานของหุ่นนี่มาจากน้ำมันเชื้อเพลิงนะน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ไฟฟ้านะ นี่โรบอคอนนะครับก็มีของเพื่อนเนี่ยเยอะแยะเลยแต่วันนี้จะให้ดูหุ่นนี้นะฮะหุ่นมหาสนุกหรือว่าตัวโรบอคอนนี้นะเป็นหุ่นยนต์คอมพิวเตอร์นะปฏิบัติภารกิจต่างๆนะในโรงเรียนหุ่นยนต์นะเพื่อเขาอยากจะเป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ในหุ่นยนต์เกรด เอ นะโดยที่มีอาจารย์ของเขานี่นี่อาจารย์คนนี้นะครับอาจารย์กันสึที่เป็นอาจารย์ใหญ่ประจำโรงเรียนหุ่นยนต์นะที่จะคอยสรุปนะแต่ละตอนของโรบอคอนเพื่อจะให้คะแนนซึ่งทุกหนึ่งร้อยคะแนนจะได้หัวใจหนึ่งดวงหัวใจอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
うん、ひゃくてんだ。なかなか立派な点数だ。褒美としてハートマークを与える。
ก็โรบอคอนเนี่ยต้องทำความดีนะครับก็ตอนจบก็จะมีอาจารย์กันสึนี่แหละมาประเมินแล้วก็นะมาสอนเรื่องราวต่างๆให้กับเด็กๆนะว่าสิ่งที่ทำมาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเนื่องจากความปั้มปั้มเป๋อเป๋อนะครับของพี่โรบอคอนนี่ถ้าถูกหักคะแนนอยู่เรื่อยเลยสุดท้ายนะครับอาจารย์กันสึก็จะเหลือให้ศูนย์คะแนนทุกตอนเลยเห็นไหมเพื่อนๆ
ローボコン。
はいはい。
ทำความดีนะอย่าหวังคะแนนนะฮะเราต้องความดีทำให้เรามีความสุขอะไรอย่างนี้นะหุ่นโรบอคอนนี่ก็มีหน้าที่นะเขาเป็นหุ่นยนต์ส่งของนะ
おいらはロボット、ロボットだけど思い込んだら命がけ。
อ่าเรามารู้จักเพื่อนๆของพี่โรบอคอนกันบ้างนะอ่านี่เลย นี่นี่เป็นช่างไม้
ロボトン。
ロボトンは釘を打つことしかできない。それでも立派に人間社会に役
นะครับช่างไม้นะครับหุ่นตัวนี้ช่างไม้เฮ้ยตัวนี้น่ะมันปั๊มปั๊มเป๋อๆนะมันก็ลุ่งลิ่งหน่อยนะเวลามันโกรธมันโมโหนะแขนจะยืดออกมาแล้วตัวก็จะหลุดออกมาเป็นสองส่วน
ごてん。
はっ、このパワー。さすがロボパ、ごてんだなんてな。 <laughs> ロビンちゃん。
ชื่อมันน่าจะเป็นโลพานะครับตัวนี้เพื่อนๆดูนะ จ้าฉันโกรธคิดดูนะฮะของเล่นเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วฉันฉันโกรธเอ้ยฉันหงุดหงิดโอ้ยลุงลิงลุงลิงนะครับสมชื่อเลยตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ช่างไฟฟ้านะอ่ามีมือด้วยช่างไฟฟ้านะฉันเป็นช่างไฟฟ้านะหมุนข้างหลังนะครับ นี่หัวหมุนหัวหมุนหัวหมุนฉันเป็นช่างไฟฉันเป็นช่างไฟ เอออ่าตัวนี้มาต่อเลยว่าเขาเป็นพ่อครัวพ่อครัวหัวป่านะอุปกรณ์ทำครัวรอบตัวเลยนะเนี่ยมีผักกาดขาวโอ้มีอะไรเยอะแยะหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างในนักเลงหัวไม้เฮ้ยทำอะไรได้บ้างกดลงกดลงหนึ่งสองสาม ยิง อ่ามันมีมันมีพี่น้องด้วยนะนี่ตัวหนึ่งนะ หัวจะสีขาวๆนี่เป็นสองพี่น้องนะมีตัวเหลืองกับตัวหัวขาวนะเป็นทีมคือหุ่นอเมริกันฟุตบอลสองพี่น้องนี่จะเกเรนิดนึงนะดูบทนะนี่เป็นกูเป็นตัวเกเรตัวป่วนเลยนะครับต่อมา เป็นหุ่นพยากรณ์มีลายมืออยู่ข้างหลังด้วยเอออันนี้เป็นหุ่นนักบวช นักบวชนักบวชนักบวชทำไมมันมีเพื่อนเยอะแยะหมดเลยและมีหุ่นนี่ขายมันเผานะครับตัวนี้เหมือนหัวเหมือนเนี่ยขายมันเผาตัวนี้หุ่นนักประดิษฐ์นะครับเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยโอ้นี่ นะอันตัวนี้พี่แบทแมวชอบนะครับคือหุ่นนักประดิษฐ์นะกดตรงนี้นะครับตัวนี้จะพุ่งออกมานะเพื่อนๆดูนะ อ๋อโอ้ยไปแล้วที่ถือวัคซีนนี้เตรียมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เลยหุ่นนางพยาบาลนะนี่เห็นไหม ทุกตัวนี่มีหน้าที่หมดเลยนะครับนี่คือหุ่นพยาบาลนะเนี่ยเขาเป็นหุ่นพยาบาลที่แบบว่าตามตื้อโรโบคอนนะคือหลงแอบรักแอบชอบโรโบคอนมากเลยทุกตอนนะจะไปตามตื้อพี่โรโบคอนนี่แหละแต่พี่โรโบคอนเขามีหวานใจนะเดี๋ยวจะให้ดูหวานใจเขาชื่อโรบินนะครับเป็นเจ้าหญิงนะอ่านี่เป็นนางเอกแหละ นี่คือโรบินนะครับเป็นนักบัลเล่นี่เป็นนางเอกของเรื่องนะ
だっけ。
あ、ロビンちゃん。
ロビンはプリマドンナを目指して努力している。みんなが一生懸命。
ロビンちゃんはいつも可愛いな、ポ。
いい点数もらえた今日。
ひゃくてん間違いなし。とってもいいことしたんだ。
よかったわね。
บอกให้ว่านี่ถ้าเป็นหุ่นเหล็กรุ่นเก่าของโปปี้นะครับนี่ตัวน้องโรบินนี่นะครับถ้ามีกล่องนะแล้วก็มีมงกุฎอยู่บนหัวนี่มงกุฎแบบไหนให้ดูให้ดูมงกุฎอย่างนี้มงกุฎอย่างนี้นะครับนี่อยู่บนหัวอย่างนี้นะครับและมีกล่องนะครับนี่กล่องละ สองแสนห้าหมื่น นะนี่หนูน้อยโรบินนี่หายากมากระดับ เอ เอ บวกของโรบคอนนะครับถือได้ว่าหายากที่สุดในของเล่นโรบคอนแล้วนะในตู้อะยังมีนักดับเพลิง นักสืบอ่าไอหมานี่เป็นนักสืบนะครับเออหมาเป็นนักสืบและยังมีพี่กบนี่นะที่จะเป็นที่จะเป็นหุ่นเหล็กนี่นะที่ยังหาอยู่นะครับพี่กบนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับว่าหุ่นยนต์เก็บกวาดหรือเปล่ากวาดขยะเก็บทุกอย่างเลยที่ขวางหน้ากินอบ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 กินตลอดครับนี่เพื่อนๆนะครับก็คงรู้จักโรบคอนกันนะครับที่ที่แนะนำตัวละครหลักๆนะจริงๆเขามีชื่อนะชื่อเขาจะเริ่มต้นคำด้วยว่าโลโลโบโลโบโลโบพาโลโบโมลิอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าแต่ละตัวจะมีชื่อเยอะแยะเลยก็คือว่า สี่สิบแปด ปีแล้วจำชื่อไม่ได้หมดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะโรบคอนก็จะมาทำรุ่นสองนะครับก็จะเป็นเครื่องเหมือนกันนะครับก็เหมือนรถโฟล์กมากขึ้นเพราะมีตีโป่งข้างๆแล้วก็มีไฟ
みんなおいでよ、楽しい街だからわわわ。
เห็นไหมครับมีไฟเหมือนรถโฟล์กนี่รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งก็จะเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับจะไม่มีไฟมีอะไรนี่คือรุ่นสองนะเพื่อนๆแล้วก็คนไทยนะยังได้นำ character ของโรโบคอนนี่แหละเอามาทำกับรถสกูตเตอร์นะชื่อว่าไฮเปอร์บอท โอ้โหดูไฮเปอร์บอทนี่ฝีมือคนไทยไฮเปอร์บอทนะครับก็จะมีรถสกูตเตอร์มีหม้อหุงข้าวนะครับก็มีตู้เย็นอย่างนี้นะครับก็เป็นของใช้ภายในบ้านเอามาทำเป็นไฮเปอร์บอทนะครับก็คือแบบล้อๆกับโรโบคอนนะนี่นะเป็นของเล่นที่แบบว่าในตำนานจริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยมาดูของจริงได้นะครับที่ Batcat Museum and Toy Thailand ทั้งหุ่นเหล็กของโปปี้นะครับโอ้โหรุ่นเก่าหรือว่าเป็นนี่เป็น soft นะครับด้านล่างนะครับแล้วก็เป็นสมัยใหม่ก็คือเนี่ยของคนไทยสร้างขึ้นมานะครับนะไฮเปอร์บอท จากหุ่นโรโบคอนเมื่อ สี่สิบแปด ปีก่อน ตอนนี้นะครับมาดิคอมได้เอานะครับ character ของโรโบคอนมาทำ Bearbrick size หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ให้สะสมกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ มาเที่ยว Batcat Museum and Toys เนี่ย นอกจากจะได้เจอของเล่นที่แบบว่าวินเทจแล้วนะครับ สี่สิบแปด ปีที่แล้วยังเจอของเล่นสมัยใหม่นะครับ แล้วก็ของเล่นที่เป็นแรงบันดาลใจจาก character นั้นๆ เอามาผลิตใหม่แบบสไตล์คนไทยด้วยนะ เพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็มาเที่ยวมาดูของจริงได้ที่ Batcat Museum and Toys Thailand ซอยรามคำแหงสิบสี่ นะครับ โอ้ยโรโบคอนรออยู่นะ มาทำความดีนะ ทุกร้อยคะแนนนะครับ ได้หัวใจไปหนึ่งดวง แล้วคุณก็จะมีความสุขนะครับโรโบคอน สู้ๆ Batcat Batcat Batcat.